วันนี้พา FC มาชม ไผ่ยักษ์น่านนะครับ ปลูกได้ ทุกพื้นที่ เริ่มแรกก็ รดน้ำนะครับ ปีแรกๆรดน้ำบำรุงดินให้ดีนะครับ แล้วก็เมื่อหลายปี 3 ปี 4 ปีผ่านไป ลำโตลำใหญ่มากนะครับ ประมาณ สัก 30 เมตรได้นะครับ ความสูง เป็นไผ่ ยักษ์น่านในสมัยก่อนก็ดังมากนะครับ ที่กำลังบูมก็เลยได้ซื้อกิ่งพันธุ์ มาทดลองปลูกที่ภาคอีสานดู ก็รู้สึกว่า ขึ้นดีครับ งอกงามดี อาจจะลำไม่โตไม่ยาวไม่ใหญ่เท่ากับที่ พื้นถิ่นกำเนิดของมันนะครับ คือจังหวัดน่าน แต่ว่าก็ถือว่า มีน้ำรด ก็ลำใหญ่พอสมควรนะครับ ลำใหญ่มาก นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับไผ่ ทุกชนิด นะครับ ใบก็ใหญ่นะครับ ใบก็ใหญ่ ถ่ายให้ดูให้ชมบรรยากาศ โดยรอบนะครับ ก็ปลูกไว้ดูเล่นไว้ชมไว้ กินหน่อไว้ใช้ ประโยชน์นะครับ ก็ถือว่า น่าดูน่าชมทีเดียว นะครับ เห็นผลงานนะครับ การเจริญเติบโตของไผ่แล้วนะ ก็ ดีใจนะครับ แล้วก็ จะได้มีอาหาร ในยามที่ขาดแคลนอาหารนะครับ ก็สามารถ ตัดหน่อไปกินได้ครับ แล้วก็สร้างรายได้นะครับ จากลำก็ดีจากหน่อก็ดี จากกิ่งแขนงก็ดีสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ปลูกได้นะครับ หากว่าเราไม่ขี้เกียจ ก็เป็นเงินได้ทุกอย่างนะครับ สามารถสร้างเงินสร้างงานได้ ก็คือเรา ชอบสิ่งใดก็ปลูกสิ่งนั้น เราสนใจสิ่งใด ก็ทำสิ่งนั้นนะครับ เราอยากกิน สิ่งใดก็ปลูกสิ่งนั้นไว้ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ ตามท้องตลาดนะครับ อาจจะ มีสารปนเปื้อนได้นะครับ รอบๆโคนก็ใบไผ่ก็หล่นร่วงลงมานะครับทั้งกาบใบ ทำให้เป็น ปุ๋ย เป็นปุ๋ยโดยรอบได้สามารถนำ ไปหมักนะเป็นปุ๋ยหมักได้ ขายได้นะครับ เป็นเงิน เป็นการพึ่งพาตัวเองอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ่ายให้ FC ได้ชมได้ดู ว่าการปลูกไผ่ ก็ดีครับมีประโยชน์ สามารถทำเงินให้กับเจ้าของผู้ปลูกได้นะครับ ปลูกแบบผสมผสานปนเปกันไปครับลองผิดลองถูกไป ไม่ถูกใจก็ตัดออกถางออกนะครับ สามารถทำประโยชน์ได้นะครับ เป็นไม้ใช้สอยเป็นไม้ ทำเฟอร์นิเจอร์เป็นโต๊ะเป็นเตียงเป็น ที่พักนะครับ ได้อย่างสบายเลยครับ ทำเป็นเถียงนาน้อยนะครับก็ทำได้อย่างสบาย ไม่ต้องไป ลงทุนซื้ออะไรมากมายครับ พอเรามีศิลปะหน่อย ก็สามารถประดิษฐ์ประดอย ให้มีคุณค่ามีราคาได้อย่างไม่ยากเลย นะครับก็ถือว่า เป็นไผ่ สร้างโลกให้ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ เป็นไม้ที่ ลดโลกร้อนนะครับ ลดภาวะโลกร้อนได้ดีทีเดียว นะครับ ใต้ร่มไม้ก็จะเย็นนะครับเย็นสบาย โดยรอบใบที่ร่วงหล่นลงมาก็กวาดทำปุ๋ยหมักได้ เป็นปุ๋ยหมักใบไผ่ ได้ดีทีเดียวนะครับทำให้ ดิน ร่วนซุยงอกงามดีนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับสามารถปรับสภาพพื้น ดินพื้นที่ห่มดินได้นะครับ เราสามารถนำดินโดยรอบนี้ไป เป็นส่วนประกอบของดิน ปุ๋ยหมักหรือดินปลูกพืชปลูกผักได้อย่างดีทีเดียวนะครับ ก็เกิดจากดินขุยไผ่ ที่เราได้ ผลผลิต ผลพลอยได้จาก กอไผ่จากต้นไผ่นะครับก็ควรปลูกไว้นะครับ ควรปลูกไว้ตามหัวไร่ปลายนาพอได้ มีที่พึ่งพาอาศัย เป็นแหล่งอาหารของคนและสัตว์ได้นะครับขอบคุณ สำหรับคลิปนี้นะครับให้ FC ได้ดูได้ชมเป็นขวัญตาเป็นตัวอย่างครับขอบคุณครับสวัสดีครับ